สวัสดีครับพบกับ DooiduY Story นะครับ วันนี้ DooiduY Story กำลังพาทุกท่านขับรถไปรับต้นไม้ที่จองไว้กับพี่คนหนึ่งนะครับ ชื่อพี่แป๋วอยู่ที่กู่ทองนะครับ ก็เลยขออนุญาต พี่แป๋วถ่ายคลิปที่สวนของพี่เขานะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้าง มีเทคนิคดีๆ อะไรแนะนำเราบ้างนะครับ ยังไง ก็ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่แป๋วแล้วครับ วันนี้เสียงอาจจะแหบๆหน่อยเนาะ เพราะว่า เป็นหวัดอากาศเปลี่ยนนะครับ อยู่ที่อีสานอากาศเริ่มเย็นละนี่ มาถึงสวนพี่แป๋วแล้ว นี่เรามาดูต้นไม้กัน นี่ มีเยอะเลยนะครับ นี่ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้น เห็นไหม นี่ เราเดินมาเราก็มาเจอกับ พี่แป๋วเจ้าของสวนนะพี่แป๋วสวัสดีครับ อันนี้ขออนุญาตมาถ่ายคลิปพี่แป๋วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
ค่ะกำลังหา
หาหนอน
หนอน
<laughs> นี่เรามาเจอตัวแรเลยอันดับแรก นี่มิลกี้เวย์เนาะ
<chuckles>
ดูพี่แป๋วเลี้ยงงามมากเลยครับ ลูกออกเต็มเลย ส่วนพี่แป๋วนี่ส่วนมากเป็นเลี้ยงต้นอะไรครับ
ตอนนี้ก็ต้องเป็นบอนเนาะ
เป็นบอนเป็นตระกูล colocasia เนาะ
<chuckles> เป็น colocasia เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ตอนนี้มีต้นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้หลักๆก็
ที่เน้นๆ
จะมี Lemon Lime Black Coral
ของเรา
Black Magic
แบบนี้
Aloha Nancy Tropical Storm ค่ะตัวหลัก
อ๋อ มีทั้งตัวแรตัวไม่แรเนาะ
ๆค่ะ
มีหลายอันเลยนี่เห็นไหม พี่แป๋วเลี้ยงหลายอย่างแล้วเนี่ย
<chuckles> หลายอย่างค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ตัวไหนเอ่ยอันนี้เรียก หัวใจนาคราชแล้วก็ทองอำพันธ์ค่ะ
นี่พี่แป๋วเลี้ยงหลายอย่างเลยครับ แต่วันนี้เรามา เน้นเรื่องบอนเนาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเราจองต้นบอนไว้
<chuckles>
นี่เด็กๆลูกเล็กๆของพี่แป๋วมีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลงข้อมูลติดต่อไว้นะครับ
อ่า
ใน ช่องความเห็นช่องแรกนะครับ แล้วก็ลงใน รายละเอียดใต้คลิปนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ ติดต่อพี่แป๋วมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ มีหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งตัวแรตัวไม่แรสอบถามพี่แป๋วเข้ามาได้เลย นี่ ตัวนี้ ทีเด็ดที่เด็ด ปีกอนสตอม สวยมากเลยเด้อ อันนี้ส่วนมากพี่แป๋วเลี้ยงน้ำหรือเลี้ยงดินครับ เน้น
เลี้ยงน้ำค่ะเลี้ยงน้ำเพราะว่า
อันไหน ส่วนใหญ่เป็นเลี้ยงน้ำ
จะได้ไม่ต้องรดน้ำ <chuckles> ขี้เกียจรดน้ำ
อ๋อสายขี้เกียจของเรานี่เอง
<laughs> นี่อยู่บ้านได้ไม่ตาย
เออ ไม่อยู่บ้านหลายวันก็ได้พี่แป๋วบอก
<chuckles>
นี่ อันนี้เป็น lemon lime นะ lemon lime พี่แป๋วมีเยอะเลยนะครับ lemon lime พี่แป๋วนี่ พี่แป๋วขายเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นต้นเล็กๆก็เริ่มต้นที่100 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่100 บาท
ค่ะ <chuckles>
โอ้ย
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กๆราคาถูกมาก เริ่มต้นที่100 บาท ก็คือชำติดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะชำติดเรียบร้อยรากเดินดีแล้วถึงจะ
อ๋อ
จำหน่ายค่ะ
รากเดินดีแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้อะไรเนี่ยพี่แป๋ว
อันนี้บลูฮาวาย
บูฮาวายเพิ่งเคยเห็น
บลูฮาวายค่ะนี่จะคนจะยังไม่ค่อยมี
นี่คนยังไม่ค่อย
ค่ะ
มีลูกแล้วนะ
มีโลกแล้ว
นี่ตัวนี้พี่แป๋วบอกเป็นตัวแรกๆที่เอาเข้ามานะ อันนี้เป็น Black Magic นะครับ
ครับ Black Magic
เป็น Black Magic นะพี่แป๋วบอกพี่แป๋วเอาเข้ามาเป็น ชุดแรกๆกับพวก lemon lime พวกเนี้ยลูกจะเยอะมากเลยครับในพวกเนี้ย เรามาเดินดู อันนี้อะไรพี่แป๋ว
อันนี้แนนซี่ค่ะ
แนนซี่เหรอครับ
แนนซี่ยังไม่ค่อยออกหน้าเท่าไหร่
อ๋อ ยังไม่ค่อยออกหน้า ไม่ หน้ายังไม่ค่อยออกแต่ใบใหญ่มากนะ
<chuckles>
ใบใหญ่มากเลย
เพิ่งจะ
ดู
2 เดือน 3เดือน
ใบประมาณเกินฟุตนะ ประมาณ ทางยาวนี่ประมาณ2 ฟุตเลยนะ ใหญ่มากพี่แป๋วเลี้ยงงามทุกต้นเลย ดู นี่เห็น Black Magic เนี่ยดูเทียบกับมือ ใหญ่มาก ประมาณแขนหนึ่งเลยนะประมาณเกือบเมตรอะ60-70 เซน อันนี้เป็น ต้นอะไร
นี่เป็นอโลฮาค่ะ
อโลฮา โอ้อโลฮาเพิ่งเคยเห็นแบบต้นไอเนี่ยนะอโลฮา
อ๋อ
ตอนแรกไม่ค่อยชอบนะอโลฮามาเห็นต้นนี้แล้วชอบเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่เขาสวย
<laughs> สวยดี ตอนแรกเห็นต้นเล็กๆที่เขาขายในกลุ่ม ยังไม่เคยเห็นฟอร์มตัวใหญ่จริงๆมัน
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนมันไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า
ค่ะ
พอมาเจอตัวจริงแล้วสวยมากนะครับอโลฮาเนี่ย
ใช่ตอนเล็กมันจะคล้ายๆกับ Black Beauty คนก็จะแยกไม่ออก อ่า คนโดนหลอกก็เยอะ
<laughs> เอามาย้อมแมวเลย
<laughs> เอา
นี่มีลูกๆมีลูกๆติดต่อพี่แป๋วมาได้เลยนะ
Black Beauty มา <chuckles>
นี่มาถึงต้นที่เราจองไว้ไหมใช่ไหมพี่แป๋วอันนี้
ใช่ ค่ะ
Black Coral แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ ต้นนี้ไม่มีเงินซื้อนะ
<chuckles>
<laughs> พี่แป๋วบอกมีเงินซื้อก็ไม่ขายต้นนี้
<chuckles>
เพราะว่าเป็นแม่นี่มีลูกๆเยอะเลยนะครับ นี่ แหน่แดงนี่เอาใส่ทำไมครับ
ใส่ให้เพิ่มออกซิเจนในน้ำ
เพิ่มออกซิเจนในน้ำ
ค่ะ พอเขาย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยด้วย
อ๋อกลายเป็นปุ๋ยด้วยนะครับ
ค่ะ กัน
แหน่แดงแหน่แดง
ยุงมาไข่ใส่ด้วยน้ำเราก็จะไม่ค่อยมีลูกน้ำ
อ๋อ ยุงมันลงไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ยุงมาลงไปไม่ได้
มันหนามากเลยครับ
<laughs> อ่าแล้วก็อีกขยายออกไปได้
ดูเลมอนต้นใหญ่ต้นใหญ่เลมอนต้นใหญ่ Tropical Storm นี่อยู่กลางแดดนี่เขาสวยมากเลยครับดู ใบเขาเงา
แบ็คโคโร
<laughs> ขอโทษที
ก็ตัวนู้น
กำลังติดใจต้นโน้นนะ Tropical Storm สวย นี่เลมอนก็ใบใหญ่มากพี่เป๋าเลี้ยงสวยทุกต้นเลยดู เดี๋ยวใบแต่ละใบนี่ เกือบ2 ฟุตทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
นี่ ฟาโรหน้าโหดๆก็มีนะ อันนี้หน้ายังไม่โหดเท่าไหร่อีกต้นหนึ่งสวยมากโหดมากเลย แต่เพิ่งเอามาเนาะ เราก็จองต้นน้อยๆไว้
อืม
จองแบ็คโคโลต้นน้อยๆไว้ก็เลยขออนุญาตพี่แป๋วมาถ่ายคลิปนะครับ แต่พี่แป๋วก็มีหลายสายพันธุ์นะ มีบอนนาก็มีนะบอนนา
มันนาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีต้นเดียว
บอนนา กำลังมีลูก นี่ ลายเขาก็สวยนะลายสวยมากเลยนะแม่เนี่ย เดี๋ยวรอพี่แป๋วแยกแล้วจองได้นะครับ
<laughs>
อันนี้
อันนี้ไว้ลาวา
ไวลาวาเนาะ
ไว้ลาวา
ไวลาวาก็ใหญ่มากนะ
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ดู
มันจะใบนี้มันจะออก มาก
ใบใหม่ใบใหม่นี่ใบใหม่ออกปลายแล้ว
<laughs>
เริ่มเป็นไหลเป็นลาวาแล้ว
อืม
เรามาดูทีเด็ดอีกต้นหนึ่งนี่ ฟาโร หน้าโหดมาก นี่ หน้าโหดจัดๆเลย หนูอยู่นี่ลงดินไปเดือนกว่านี่ยังไม่โหดขนาดนี้ ยังต้นน้อยๆอยู่เลย ของพี่แป๋วนี่สวยละ สวยเกือบทุกต้นละนี่ สวนอยู่หน้าบ้านอยู่ริมถนนเนาะถนนเส้น ขอนแก่น
ขอนแก่นยางตลาด
ยางตลาด
อ่า
ขอนแก่นเชียงยืนนะครับ
ขาเข้า อ่าขาเข้าขอนแก่น
ขาเข้าขอนแก่นนะครับใครผ่านไปผ่านมานี่อยู่ตรงข้ามฮีโน่เลยพอใกล้ถึงฮีโน่เราก็ชะลอชะลอครับ จะอยู่เลี้ยวเข้ามาตรงป้ายสีเหลืองๆอันสุดท้ายนะพี่เป๋ว
<laughs> ค่ะไปลูกศร
ป้ายบอกทางป้ายลูกศรสีเหลืองอันสุดท้ายนะอย่าเลยนะเมื่อกี้ได้ดูเลยไปถึงนู่นเลยกลับไปขับไปแล้วเหมือนทางไป ดวงจันทร์เลย <laughs> รู้ออกมา แต่ว่าตรงนี้คืออยู่ติดถนนใหญ่เลยนะไม่ต้องเข้าไปลึกก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เป็นบ้านพี่แป๋วเลยเนาะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ยังไงถ้าใครสนใจ พี่แป๋วมีเทคนิคดีๆอะไร แนะนำไหม เลี้ยงบอน
เลี้ยง
เห็นว่าเลี้ยงสวยมากทุกต้นเลย
<chuckles> ตามความถนัดนะคะ เลี้ยงน้ำได้ เลี้ยงดินได้ ถ้าเลี้ยงน้ำเราก็เลี้ยงแบบตรงเหมือนบัว
อืม
เขาก็จะได้ไหลเยอะ จะได้ปริมาณเยอะ แต่ถ้าเราเลี้ยงดิน
อืม
ต้นเขาก็จะแข็งแรง เพราะว่าธาตุอาหารเขาจะเยอะกว่า ค่ะ เนี่ย
พี่แป๋วก็จะมีทั้งเลี้ยงดินแล้วก็เลี้ยงน้ำนะ
ใช่ค่ะ เลี้ยงได้ทั้ง 2 แบบ
ทั้งสองแบบ ก็งามเหมือนกันทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ฝีมือคนเลี้ยงนะไม่ใช่เพราะเลี้ยงดินหรือเลี้ยงน้ำถ้าเราดูแลเขาได้ดีเหมือนที่พี่แป๋วดูแลก็น่าจะสวยทั้งน้ำทั้งดินนะครับ
ใช่ๆ <laughs> อาใช่ๆค่ะ ค่ะ ใช่
นี
<chuckles>
่ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะพามาแนะนำสวนพี่แป๋ว มีเยอะเลยใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวDooiduYทิ้งลิงก์ติดต่อไว้แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับยังไงก็สอบถามพี่แป๋วมาได้นะครับ นี่ราคาถูกๆอ่ะถามก่อนถูกสุดนี่พี่แป๋วต้นไหนถูกสุดราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นถูกสุดเหรอ
ใช่
เออ <chuckles> ก็ 100 บาทเนาะ
100 บาทนะถูกสุดนะ
เลมอน เลมอนน้อยๆ
เลมอนต้นน้อยๆ100 บาทนะครับถูกที่สุดแล้ว
ค่ะ
นี่
<chuckles>
มีบริการส่งอะไรไหมครับพี่แป๋ว
มีนัดรับขอนแก่นค่ะ
มีนัดรับขอนแก่นนัดรับ
นัดรับขอนแก่น
สารคามได้ไหม
เชียงยืนอะ <laughs>
อ๋อเชียงยืนเชียงยืนแล้วก็มีส่งไปรษณีย์มีส่งออนไลน์นะครับนี่
ค่ะ ก็มีส่งบ้าง ค่ะ
มีเยอะเลยมีต้นเล็กๆมีน่าจะมีทุกราคาแล้วแต่งบนะครับถามพี่แป๋วเข้ามาได้เลย นี่มีหลายอย่างเลยอันนี้กวักนะ
นะ นางกวัก ใบโพธิ์
กวักนะกวักใบโพ นี่มีเยอะแยะเลยเห็นไหม
มีบอนสีบ้าง สีเป็นสีสันนิด ๆ <chuckles>
มีบอนสีด้วยมีต้องบอกว่ามีเยอะกว่าที่
<chuckles>
ถ่ายไปในคลิปนะอันนั้นเป็นเศรษฐีวินสันนะครับพี่แป๋วที่อยู่ไกลๆนี่มีเศรษฐีวินสันด่างด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ ต้องบอกว่า อยากได้อะไรต้องติดต่อเข้ามานะครับมันถ่ายไม่หมดจริงๆมันเยอะ มีเยอะกว่าที่เห็นเยอะเลย นี่เสือพานก็มีนะ เสือพานสวย สวยเนี่ยพี่แป๋วไว้ดีกว่า
ค่ะ
ว่าติดต่อผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ๋อ ก็จะมีเฟซบุ๊กค่ะ เฟซบุ๊ก ชื่อศิรินทร์พร ศรีกันหา
เป็นภาษาไทยเลยใช่ไหมครับ
ภาษาไทยค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้า Facebook พี่แป๋วไว้ให้ในคลิปนะครับแล้วก็มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีเบอร์ค่ะ 092-196-8991
นี่ใครสนใจก็ติดต่อมาตามข้อมูลที่พี่แป๋วให้ได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ
ขอ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องDooiduY Story ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจ ตระกูลบอนหรือว่าไม้อย่างอื่นนะครับที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยติดต่อพี่แป๋วมาได้นะครับเดี๋ยวDooiduYทิ้งลิงก์แล้วก็ ข้อมูลการติดต่อของพี่แป๋วไว้ให้ ใต้ข้อมูลคลิปนะครับแล้วก็อยู่ในความเห็นแรกของคลิปนะครับ ฝากสวนพี่แป๋วไว้ด้วยนะครับนี่สวยๆทั้งนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อันนี้น่าจะเป็นคนงานของพี่แป๋วนะครับ <laughs> คนสวน <laughs> นี่อันนี้เป็นโซนลิ้นมังกร โอ้เยอะเลย มีหลากหลายจริงๆนะครับ ยังไง ติดต่อพี่แป๋วเข้ามานะครับ ถ้าอยากได้สนใจต้นไหน มีเยอะกว่าที่ มีเกือบทุกสายพันธุ์ที่เขาเล่นกันอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆ ตักเข้ามาได้ตามข้อมูลที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ